โตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโนเอวัง วิชโยโหหิชยานสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคัมปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหสิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตาเพปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานันนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุกเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปานพาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตเท
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับ ลำดับนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านจะ ประกอบพิธีนะครับในการ วางเสาเข็มนะครับ เรียนเชิญ พลอากาศเอกดร.ธีรฉัตรกระโจมแก้วนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนในเรืออากาศครับ
สมัยก่อนนี้เนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้านะท่านเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นสูงนะเรียกว่า เสด็จมาจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คือมาแสดงธรรมะอยู่แสดงธรรมะอยู่ตรงนี้ ในวันที่12 เดือนนี้แหละ ปรากฏขึ้นมาว่า พอมาถึง12วันรอบของท่านปั๊บ สถานที่ตรงนี้ก็เลยทำการสักการะบูชารอยเท้าของท่านรอยบาท รอยประทับของท่าน เพื่อต้องการอยากจะยืนยัน แก่พุทธบริษัททั้งหลายว่าสถานที่ตรงนี้ และดินแดนแถบนี้ เป็นที่ที่พระปัจเจกพุทธเจ้านะท่านเคยเสด็จมาประทับ และก็มาโปรดพุทธบริษัททั้งมนุษย์ทั้งเทวดาทั้งหลายในสมัยนั้น และก็เป็นสถานที่ที่ ทั้งทวยเทพเทวดา ทั้งพญานาคทั้งอะไรต่างๆ ทั้งชนทั้งหลาย จะมาร่วมกันทำการถวายสักการะบูชา บนแผ่นดินแห่งนี้ เพื่อประสงค์ ต้องการอยากจะให้รู้ว่า คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระปัจเจกพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์นั้น คือจะ มีคุณสำคัญ ต่อชาวโลกทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ามีมนุษย์ตรงไหนก็ขึ้นชื่อว่าท่านอยู่ตรงนั้น พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยพอมนุษย์เราได้เกิดมาตรงนี้ท่านก็จะมาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ ประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะให้คนทั้งหลายนั้นเนี่ย เป็นไปเพื่อได้รู้ธรรมะธัมโม แต่ทีนี้การเสด็จมาประทับในสถานที่ตรงนี้โดยการรองรับของพวกทวยเทพเทวดาทั้งหลาย และก็สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่จัดเอาไว้ให้ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเสด็จมาประทับที่นี่พวกเราเป็นลูกหลาน ในสถานที่ตรงนี้ เราก็มีโอกาสได้ ทำการสักการะบูชา โดยยกเอาสถานที่ตรงนี้เนี่ยมาเป็นเครื่องวัดบารมีในการก่อสร้างปราสาทหิน จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะให้ ความหลังในอดีตเมื่อคราที่ท่านนั้นเนี่ยได้เสด็จมาเนี่ย ถูกเผยแพร่ ถูกปรากฏออกไปสู่สายตาแห่งชนทั้งหลายว่า ทุกๆครั้งที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น และทุกๆครั้งที่มีพระปัจเจกอุบัติขึ้นปั๊บเนี่ยณสถานที่ตรงนั้น จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวและสักการะบูชาของพวกหมู่ มนุษย์และเหล่าพวกเทวาทั้งหลาย ทีนี้เหล่าเทวาทั้งหลายนั้นเนี่ยก็เลยส่งมอบสถานที่เหล่านี้เนี่ย มาให้พวกเราซึ่งมีบุญสัมพันธ์กัน ในอดีต ได้ทำการก่อสร้างสักการะบูชา คือสถานที่ตรงนี้ จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะให้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นมหามงคลอันยิ่ง ว่า ผู้ที่ครอบครองก็ดีผู้ที่ร่วมสร้างก็ดีล้วนแล้วแต่ มีบุญสัมพันธ์กัน ที่ปรารถนาที่อยากจะ เหมือนกับประหนึ่งว่าพุทธบริษัททั้งสี่นั้นเนี่ย มีคุณสมบัติที่จะรักษาพุทธศาสนาเอาไว้ไปได้ ไม่ว่าเป็นเจ้าของที่ก็ดีไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมสร้างก็ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สนับสนุนก็ดี ล้วนแล้วแต่ มีบุญบารมีมากับสถานที่ตรงนี้ และพอถึงวันหนึ่งสถานที่ตรงนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ บุคคลเหล่านี้เนี่ยทั้งสามจำพวกเหล่านี้สามกลุ่มนี้เนี่ยได้ทำการสักการะบูชา และก็วันนี้เนี่ยมันจะตรงกับวันที่พระปัจเจกพุทธเจ้า ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วแหละท่านเคยเสด็จมาประทับ และก็แสดงธรรมเนี่ยแก่พุทธบริษัททั้งมนุษย์ทั้งเทวดาเนี่ย ในสมัยนั้น ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้วันนี้เนี่ยเป็นวันมหามงคล ที่สถานที่ตรงนี้เนี่ย จะทำการบรรยายหรือว่าถ่ายทอดเรื่องราว ของที่มาว่าเขาพระปัจเจกพุทธเจ้า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะให้รู้ว่าเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เราก็จะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวก็คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระธรรมและก็พระสงฆ์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าและพระปัจเจนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันเพียงแต่แค่ว่า บารมีมากบารมีน้อยแตกต่างกันออกไป ทีนี้ส่วนเราเนี่ยผู้เป็นลูกหลาน ที่มีบุญบารมีที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านมาเนี่ย ท่านก็เลยมีความปรารถนาอยากจะให้สถานที่ประทับของท่านนี้เนี่ย เป็นที่ที่ ได้สร้างบุญสร้างกุศล ต่อไปอีก จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ว่าทั้งเจ้าของที่ก็ดี ทั้งผู้สร้างก็ดีผู้สนับสนุนก็ดีล้วนแล้วแต่ปรารถนาอัน คุณอันยิ่งใหญ่ปรารถนาบุญอันยิ่งใหญ่ แต่บุญยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้นสุดแท้แต่ว่าเดี๋ยวญาณปัญญาญาณบารมีเนี่ย ท่านก็จะส่งผล บอกเองหรอก และท่านก็จะส่งผลบอกเอง จึงถือโอกาส บอก แก่บรรดาลูกหลานทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ว่าวันนี้ และเมื่อก่อนนู้นเนี่ยก็เป็นวันเดียวกันเป็นวันที่พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเสด็จมา และก็พอประสงค์อยากจะมอบ ทรัพย์ก้อนใหญ่เนี่ยให้ทั้งผู้เป็นเจ้าของทั้งผู้สร้างและผู้สนับสนุนเนี่ยเป็นไปเพื่อความสมบูรณ์พูนผลในโภคทรัพย์ ในอริยทรัพย์และในปัญญาทรัพย์ หวังว่าทุกๆคนที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้เนี่ย จะได้ โภคทรัพย์ อริยทรัพย์ปัญญาทรัพย์เนี่ยพร้อมเพรียงกันสาธุ อัชยันโต ชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวาตโนเอวัง
ตวัง
วิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัล
ลัง
เกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุท
ธานัง
อาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง
คารัง
สุปภาตังสุ สิตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังพระมจา
ริสุป
ทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา
ขินัง
ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา
ขินา
ปทาคินานิกาตวานรพันตาเพปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเล
สัก
ยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโห
อิชยา
สุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุ
กเรอภิเสเกสาปพุทธานังอังคัมปันโตปโมทติสุนาคา
ตัง
สุมังคลังสุปัมพาตังสุ
ทิตัง
สุขันโนสุโมโหโตจะสุเย
ทัง
พระมจาริสุปทากินัง
กายกรรมัง
วาจากรรมังปทากินังปทากิ
นัง
มโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเท
ปาทาคิเนชยันโตโพ
ธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยา
สุชยมังคะเล
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลนะปิเส
เก
สัพพพุทธานังอาคัมปะโตปโมตติ
สุนา
คาตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเย
ทัง
พระมจาริสุปทากินังกายกรรมังปทากินังปทา
คินังมโน
กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานารพันตาเทปทา
คิเน
สาธุ